ครับก็ชื่อนรินทร์จิตปานีชัยนะครับชื่อเล่นชื่อวินนะครับผมเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งธุรกิจเพื่อสังคม a-chieve ครับผม
ครับก็ชื่อเอิร์ธนะครับภูมิสิทธิ์ศรีรัตน์สุภเลิกชัยก็เป็นหนึ่งในทีมงานของที่ก่อตั้ง a-chieve เหมือนกันครับผม
ก็ที่มาของโครงการนี้นะครับก็คือว่าจริงๆแล้วตอนตอนที่เราเริ่มเริ่มฟอร์มทีมมาเนี่ยมีเพื่อนคนหนึ่งในทีมอะไรเงี้ยครับ เขาประมาณว่าแบบน้องชายของเขาเนี่ยกำลังจะขึ้นมปลายแล้วเหมือนกับว่าเขาเลือกเขาเลือกไม่ได้ว่าตัวเองแบบ อยากจะเรียนอะไรเพราะว่าแบบเหมือนกับว่าเขาเขานึกไม่ออกว่า พอเรียนแล้วเนี่ย อนาคตก็จะเขาจะไปทำอะไรต่ออะไรเงี้ยครับมันเลยเป็นที่มาว่าแบบเออพอเราเห็นว่า มันมีปัญหานี้เกิดขึ้นกับไม่ใช่เฉพาะน้องของเพื่อนแต่จริงๆแล้วมันเกิดมาตั้งแต่แบบรุ่นพี่เรารุ่นเราจนไปถึงกระทั่งแบบรุ่นเด็กสมัยนี้ที่แบบเรากำลัง เราเราก็เห็นอยู่ว่าเฮ้ย ปัญหานี้มันชัดเจนมากอะไรเงี้ยครับเราก็เลยแบบ ลองมานั่งคิดวิธี แก้ ปัญหานี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยเกิดขึ้นมาเป็น a-chieve ครับ
สำหรับกิจกรรมที่ผ่านมาห้าครั้งใช่ไหมครับก็ หลักๆเลยก็คือจะเป็นตัวเขาเราเรียกว่า a-Chieve Shadow ตัวแล้วไปไหนก็คือจะเป็นกิจกรรม Job Shadow ที่ให้น้องๆนะครับเขาได้มีโอกาสได้เข้าไปสัมผัส อาชีพที่ตัวเองเนี่ยใฝ่ฝันหรือตัวเองสนใจเนี่ยในที่ทำงานจริงกับที่ต้นแบบจริงเนี่ยเป็นเวลาสองสัปดาห์แล้วเราก็เพิ่มตัวเวิร์กช็อปให้กับน้องๆในการเตรียมความพร้อมหรือว่าทำความรู้จักกับตัวเองทำความรู้จักกับเรื่องราวของอาชีพต่างๆเนี่ยให้มากขึ้น
อืม
ก่อนที่น้องๆเขาจะได้ไป ก็จะเริ่มด้วยเวิร์กช็อปครับอย่างที่ผมบอกคือเวิร์กช็อปเตรียมความพร้อมนะฮะ ก็จะเป็นให้น้องๆเขาได้ น่าใช้เวลาด้วยกันรู้จักกันในรุ่นตัวเองแล้วก็ได้ รู้จักกับตัวเองให้มากขึ้นแล้วก็เรียนรู้แง่มุมของอาชีพต่างๆรวมถึงได้มาแบบพูดคุยหรือว่าแบบแลกเปลี่ยนกับวิทยากรวิทยากรที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจด้วยอย่างเงี้ยครับเราก็จะมีในเวิร์กช็อป
อืม พอเด็ก
ในแต่ละครั้งเราก็จะมี อาชีพในโครงการนะครับ สับเปลี่ยนกันไปหรือว่าแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อืมก็ อันนี้อันนี้น่าเป็นอันหลักที่สำหรับที่ความแตกต่างหรือการเปลี่ยนแปลงในแต่ละครั้งแล้วก็น้องๆก็แต่ละคนก็แต่ละสไตล์มันก็จะเป็นเออมันจะออกมาในรูปแบบสีสันหรือบรรยากาศ
อืม
ในรุ่นของตัวเองในทางของตัวเองในแต่ละครั้ง
ก็คือเหมือนกับว่าในแต่ละกิจกรรมอะไรเงี้ยครับคือเด็กที่เข้ามาก็จะมีความเหมือนกับความแตกต่างที่ ที่มันก็จะมีในแต่ละรุ่นอะไรเงี้ยครับหรือว่าอย่างอาชีพที่เรากำลังจะมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลย มันก็ช่วยให้ เด็กได้มีโอกาสมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผม ก็ ก็สิ่งสิ่งที่ เอ่อสิ่งที่เป็นผลสำเร็จของโครงการในแต่ละโครงการนะครับก็ส่วนหนึ่งก็คือว่า เด็กแต่ละรุ่นที่จบไปอะไรเงี้ยครับคืออย่าง อย่างที่บอกไปแล้วก็คือว่าในเวิร์กช็อปเนี่ยเราจะมีเหมือนกับว่าเราจะเตรียมความพร้อมน้องเราจะมีสอนน้องเรื่องกระบวนการวิธีการต่างๆก่อนที่เขาจะไปตามสิบวันเพื่อที่เพื่อที่ว่าพอสิบวันเนี่ยเขากลับมา ชีวิตเขาจะไม่เหมือนเดิมแล้วคือเขาจะโตขึ้นเขาจะเริ่มเขาจะเริ่มคิดถึงตัวเองแล้วแล้วก็จะไม่ได้ จะไม่ได้มองชีวิตของตัวเองแค่ในการเอนทานอย่างเงี้ยครับเขาจะเริ่มเขาจะเริ่มคิดถึง
มองกว้างขึ้น
อนาคตในเรื่องอาชีพมากขึ้น ซึ่งพอเนี่ยพอพอเขาจบโครงการเราไปเราก็จะยังจะมีแบบติดตามน้องอยู่เราก็เพราะว่าเราก็จะมีแบบชวนน้องๆมาเป็น
ดูงาน
อาสาสมัครในแต่ละครั้ง
ครับ
นะครับเราก็จะรู้แล้วว่าน้องเนี่ยเออเขากำลังจะเลือกเรียนในสิ่งที่เขาอยากจะเรียนไม่ใช่แบบเรียนไปโดยแบบไม่ได้ไม่ได้คิดหรือว่า เรียนไปเพราะเกรดถึงอะไรเงี้ยครับ ก็คือเป้าหมายในอนาคตของเรานะครับคือเรามองว่า โอกาสของเด็กมัธยมในการเข้าไปฝึกงานในประเทศไทยเนี่ย ยังไม่ค่อยมี เรามองว่า ไอ a-chieve shadow ของเราเนี่ยที่เราส่งเด็กเข้าไปตามอาชีพต่างๆได้ให้เขาได้มีโอกาสแล้วก็ได้ให้ให้พี่พี่ต้นแบบอาชีพในแต่ละองค์กรเนี่ยได้เปิดโอกาสให้น้องด้วยคือเราก็เลยมองว่าถ้าโครงการเนี่ยทำให้มีพี่ๆต้นแบบอาชีพที่แบบอยากจะให้โอกาสเด็กมัธยมมากขึ้น เราก็เชื่อว่าในอนาคตครับสังคมของเราจะเริ่มแบบมีการฝึกงานให้กับเด็กมัธยมเพื่อที่น้องๆจะได้รู้ว่าตัวเองอยากเป็นอะไรกันแน่ก่อนที่เขาจะเลือกเรียนมหาลัย ครับผม ก็ในแต่ละครั้งก็จะมีที่น้องที่แบบ ชัดชัดว่าเออฉันอยากที่จะเข้ามาตามอาชีพนี้เพียงแต่ว่า ก่อนที่เขาเข้ามาเขาก็จะมีคำถามว่าเอ้ยแล้วอาชีพเนี่ยมันเป็นแบบที่ฉันคิดอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า พอเขาเข้ามาแล้วเขาได้ไปลองลงมือทำได้เข้าไปใน field งานนั้นจริงๆ เขากลับมาแล้วเขาแบบมุ่งมั่น ว่าจะไปทางนั้นเลยอะไรเงี้ยครับมันก็มีแล้วก็อาจจะมีน้องๆบางคนที่แบบเข้ามาแล้วเอ๊ะ อาชีพนี้อาจจะไม่ใช่ อันนั้นเราก็มองว่านั่นก็คือหนึ่งในความสำเร็จของโครงการเราเพราะว่าเราช่วยให้น้องตัด choice ที่ไม่น่าใช่ในในการทำอาชีพที่จะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิตได้อะไรเงี้ยครับ ประมาณนั้นสำหรับโครงการ a-Chieve shadow โตแล้วไปไหนนะครับก็คือโครงการเนี้ยเราจะส่งน้องๆไปตามในช่วงปิดเทอมเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงก่อนปิดเทอมประมาณ สองถึงสาม เดือนเนี่ยครับเราก็จะมีเริ่มรับสมัครน้อง แล้วก็ส่งข่าวไปตามโรงเรียนต่างๆอะไรเงี้ยครับหรือว่าแม้กระทั่งเราก็จะมีแบบเป็น Facebook กับช่องทางออนไลน์ต่างๆอะไรเงี้ยครับ สำหรับน้องที่สนใจ ก็คือ ส่งใบสมัครเอ้ยเลือกอาชีพที่ตัวเองสนใจมาก่อน ลองลองดูตัวเราเองก่อนครับว่าแบบ เราอยากที่จะเข้าไปตามอาชีพไหนและอาชีพไหนน่าจะแบบ มีประโยชน์กับเราที่สุด น้องก็เลือกอาชีพนั้นมานะครับแล้วก็ส่งใบสมัครมา คือทางพวกพี่เนี่ยจะไม่จะไม่ดูเรื่องเกรดคือเราอยากดูว่า สิ่งไอโครงการเนี่ยที่เราสมัครเข้ามาเนี่ยจะมีประโยชน์กับน้องจริงๆเราจะเลือกคนที่แบบ มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจที่อยากจะมาเรียนรู้จริงๆครับ วิธีการคัดเลือกเราจะคัดเลือกจากใบสมัครกับ พอแล้วก็สัมภาษณ์ครับก่อนที่น้องๆจะได้เข้าไปตามอาชีพนั้นครับ ก็ก็ก็บอกถึง
หลักๆใช่ไหมครับก็ดูเรื่องของเอ่อ ความตั้งใจหรือ แววตาที่แบบเป็นประกายเวลาพูดถึงอาชีพที่เขาสมัครเข้ามาอย่างเงี้ยฮะเพราะว่าก็อยากจะให้เอ่อเขาได้แบบ ตอบตัวเองจริงๆได้มีโอกาสเต็มที่แล้วก็เรื่องของอาจจะเป็นเรื่องของ เอ่อความรับผิดชอบ ในระดับหนึ่งด้วยเพราะว่าเนื่องจากน้องๆที่เข้ามาครับเขาจะต้องเอ่อ ถ่ายทอดเรื่องราวของเขาให้กับเพื่อที่จะเอาไปเผยแพร่ให้กับ เพื่อนคนอื่นผ่านห้องแนะแนวผ่านสื่อของเราที่อยู่ในออนไลน์ด้วยเพื่อที่ให้เพื่อนคนอื่นเนี่ยได้เรียนรู้ไปด้วยกันอย่างเงี้ยครับซึ่งเขาอาจจะต้องมีความรับผิดชอบที่จะส่งคืนให้กับคนอื่นด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืม อีกเรื่องหนึ่งเราเราเราอาจจะมองในเรื่องของแบบทัศนคติของน้องในการเข้ามาอะไรเงี้ยครับว่าแบบเขาพร้อมเขาพร้อมขนาดไหนที่แบบจะเข้าไปเรียนรู้คือ คือเขาก็ต้องเขาก็ต้องแสดงให้เราเห็นในระดับหนึ่งว่าแบบ เขาตั้งใจเขามุ่งมั่นแล้ว
การ
ครั้งเนี้ยสำคัญกับเขาจริงๆ
เอ่อสำหรับองค์กรพี่ต้นแบบ
อ๋อ อ่าอ่า
ก็สำหรับองค์กรพี่ต้นแบบอะครับก็เราก็จะเอ่อเริ่มจากคนรู้จักเครือข่ายคนรู้จักของเราก่อนแล้ว
อืม
ในการที่กว่าจะมาเป็นพี่ต้นแบบได้เนี่ยก็คือเราก็จะเข้าไปพูดคุย แลกเปลี่ยนว่าพี่เขาคิดแบบเดียวกับเราหรือเปล่าหรือว่าที่ทำงานพี่เขาเป็นยังไงเอ่อเพื่อนเพื่อนพี่เขาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับกว่าจะผ่านแต่ละที่เนี่ยก็
จะยากเหมือนกัน
มีเกณฑ์ยากเหมือนกันครับผม
ครับผม
ในส่วนหนึ่งคือในส่วนหนึ่งคือเราก็จะติดต่อกับพี่ต้นแบบ
อืม
เป็นประจำอยู่แล้วครับเอ่อเราก็จะแจ้งเขาตั้งแต่แรกแล้วว่าจะมีน้องๆเข้ามาเนี่ยในทุกปิดเทอมก็คือทุกช่วงปิดเทอมปิดเทอมหน้าร้อนใช่ไหมครับปิดเทอมฤดูร้อน ประมาณเมษาพฤษภากับตอนตุลาคมก่อนที่จะเริ่มเนี่ยเราก็จะ เอ่อบอกติดต่อบอกพี่เขาว่า ในปิดเทอมที่จะถึงนี้พี่สนใจไหมยังเปิดรับได้อยู่หรือเปล่า
อืม
ครับแล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งก็คือผลงานของน้องรุ่นก่อนหน้านี้ที่ไปในที่นั้นเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกัน ที่จะช่วยให้พี่เขาเนี่ย ตอบรับได้ง่ายขึ้นใช่ครับ
อืม มีเยอะเลยครับคือส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นจะเป็นพี่ต้นแบบเขาก็จะยินดีที่อยากจะช่วยครับผมแต่ว่าก็อาจจะมีบางอาชีพที่แบบบางทีน้องๆเขา อาจจะแบบไม่ได้ตั้งใจมากหรืออะไรเงี้ยครับพี่เขาก็อาจจะลดจำนวนคนลงอะไรเงี้ยก็มี
คือเราก็จะรับเราก็จะประสานกับพี่เขาตลอดแล้วก็จะรับ
ก็มีครับ
ผล feedback กลับมาว่า
feedback จากพี่ตลอด
น้องที่ไปเป็นยังไงบ้างมีอะไรที่เราต้องปรับปรุงในการคัดเลือกน้องหรือว่าเตรียมตัวน้องเนี่ยสำหรับรุ่นใหม่บ้างอะไรที่พี่เจอเป็นปัญหาหรืออะไรเงี้ย
อืม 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 อืม
เราก็จะเอามาปรับแก้ในรุ่นต่อๆไป
เพราะว่าเราเราก็ต้องดู feedback ทั้งสองทั้งสองด้านก็คือจากพี่ต้นแบบกับน้องด้วยอะไรเงี้ยครับ
ครับอืม
ก็เพิ่มเพิ่มทุกครั้งที่ที่เราก่อนที่เราจะจะเริ่มในแต่ละโครงการอะไรเงี้ยครับผม
ครับ
เพราะว่าเรา เราจำเป็นที่จะต้องเพิ่มเพิ่มในแต่ละอาชีพให้เยอะขึ้นเพราะว่าน้องๆที่สนใจในบางอาชีพที่ ที่แบบ เขาเรียกอะไรอะอาชีพยอดฮิตอะไรเงี้ยครับอย่างเช่นหมอสถาปนิกอะไรเงี้ยครับเราก็จำเป็นที่จะต้องขยาย องค์กรเพิ่มขึ้นเพราะว่าแต่ละครั้งเนี่ยเราสามารถส่งน้องไปติดตามได้แค่สองคน ครับผม
คือเราคือเรื่องการขยายคือเราก็ขยายเรื่อยๆในแต่ละครั้งอยู่แล้วหนึ่งก็คือว่าก็มีพี่หลายคนที่เขายินดี
อืม
เขาก็สนใจมากๆที่อยากจะช่วยให้น้องๆเขาตัดสินใจได้เพราะว่า
อืม
ก็น้องเขาอยู่ในสถานการณ์เดียวกับที่พี่เขาเคยเป็น
อืม
มีในอีกทางนึงก็คือเราก็ตั้งเป้าว่าอยากที่จะ เปิดในมุมมองของอาชีพของน้องอะครับให้ได้กว้างมากที่สุดว่ามันไม่ได้มีแค่สุดสำเร็จอย่างที่วินบอกว่ามันไม่ได้มีแค่อาชีพยอดฮิตหรือว่าไม่ได้มีแค่อาชีพที่จะพาตัวเองไปให้รวยได้อย่างเดียวมันยังมีอีกหลายๆด้านหลายๆมุมอยู่ก็อยากจะให้น้องเขาได้เรียนรู้ในจุดนั้นด้วย
อืม อืม ก็ต้องบอกว่าคือตอนตอนแรกที่ทำอะครับคือเราทำเพราะว่าเรามองเห็นว่าปัญหานี้มันใหญ่มาก แล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราสามารถแก้ปัญหานี้ได้เนี่ยเราจะสามารถช่วยช่วยให้จะใช้คำว่าเด็กไทยส่วนใหญ่ในประเทศเรา ได้ในระดับหนึ่งเลยเพราะว่าเรากำลังทำให้คนคนหนึ่งมองเห็นเป้าหมาย แล้วก็รู้ว่าตัวเองแบบอยากจะทำอะไรแล้วมีความสุขกับการใช้ชีวิตในแต่ละวันอะไรเงี้ยครับ เพราะ
อืม
สำหรับผลที่มันออกมาคือครั้งแรกหรือจนถึงครั้งที่ห้าครั้งล่าสุดอะไรเงี้ยครับ เราก็ได้เห็น ว่าแบบ ไม่เราไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นทุกคนหรือเปล่านะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ของน้องที่เวลาสรุปผลออกมาเนี่ย ในเพราะว่าเราจะมีเวิร์กช็อปเหมือนกับว่าเราจะฟังว่าเอ้ยน้องๆเป็นยังไงกันบ้าง คือต้องบอกว่าคือเหมือนกับว่าเอ้ยเราเราได้เห็นแล้วแหละว่าแบบน้องคนเนี้ยน้องในน้องทุกคนที่เข้าโครงการเราอะ เขาเปลี่ยนไป ชีวิตเขาแบบเขาไม่เขาจะไม่อยู่เฉยๆแล้วเขาจะหาแล้วว่าอะไรที่ฉันทำแล้วฉันมีความสุข ผมว่าตรงนั้นคือสิ่งที่ทำให้ คนที่ทำก็มีความสุขไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ ก็ถ้าถามว่าทำแล้วมันมันมันยากไหมก็คือมันก็ยากนะครับคือมันก็ยากเพียงแต่ว่าเออเราก็คิดว่าเป็นเพราะโอกาสดีด้วยที่ได้รับการสนับสนุนเนี่ยค่อนข้างเยอะคือมีหลายคนที่ยินดีแล้วก็
อืม
เข้ามาสนับสนุนเนี่ยค่อนข้างเยอะ อันนี้สำคัญต่อการเรียนรู้ของน้องๆมาก แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าพอเมื่อเรารับน้องแต่แต่รุ่นมาแล้ว หรือจัดกิจกรรมให้กับน้องๆเขาไปแล้วครับ ทีนี้แล้วพอเมื่อจบ เมื่อจบงานเนี่ย แล้วเราเห็นว่าน้องๆเติบโตเปลี่ยนไปยังไง หรือว่าเราเห็นประกายหรือเห็นพลังของน้องๆเขายังไงแล้ว ก็คือว่าคือมันก็มันก็หายเหนื่อย อืม
คุ้มที่จะทำ
อืม
ต้องบอกว่าก็ก็ดีใจครับที่แบบ เอ่อ ส่งมาก็ ก็ดีใจนะครับที่แบบหลายๆคนที่เห็นปัญหาเดียวกับเรา พร้อมที่จะมาช่วยเราอะไรเงี้ยครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนครับ <laughs> ขอบคุณครับ แต่รุ่นนี้จะมีประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้าคนครับผม
คือในทุกๆตุลาเนี่ยเด็กจะน้อยเพราะว่าเขาจะติดแจกแพทติดนู่นติดนี่กันเยอะซึ่งมันเป็นตารางที่มัน
จะติดสอบปลายภาคติด เอ็นทานอะไรเงี้ยครับ เราก็ต้องปรับกันไป
จัดการ
อืม
มีตั้งเป้าไว้หน้าร้อนปีหน้า ว่าเราจะทำให้ได้เยอะ ก็คือต้องไปหาพี่ก็เริ่มตั้งแต่หาพี่ต้นแบบเพิ่มขึ้นเยอะ
ก็ อืม มีประมาณสี่สิบสี่สิบองค์กรได้ครับผม
สี่สิบ